ค่ะ วันนี้เจนจะมารีวิวสไลม์สูตรใหม่ของร้านเจนนะคะ ก็คือสูตรนี้เลย นี่นะ ความจริงมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่เจนแบ่งใส่หม้อกระมังไปแล้ว ก็เลยเหลือแค่นี้นะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะ คือ อันนี้คือเป็นสูตรกัมมี่นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเจนมาปรับสูตรเป็นเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ แล้วก็นู่นอันนี้มาใส่เพิ่มนะคะ แต่ไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะ แต่ว่ามีตัวท้ายเพิ่มอีกนะคะ เป็นสูตรกัมมี่คูณสองนะคะ เดี๋ยวมาดูเนื้อกันเลย นี่นะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ ยืดด้วย ยืดเยอะมากเลยนะคะ เนื้อดีมากเลยนะคะ ก็คืออันนี้เจนทำแข็งไว้นะคะ คืออันนี้เจนทำแข็งไว้นะ คือเมื่อวานเจนอัดคลิปรีวิวเซตทำสไลม์ร้านพี่แยมนะคะ แต่ว่าลงไม่ได้ลงกี่รอบก็ลงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว รอบหน้าเจนจะมารีวิวสไลม์ที่ทำนะคะ ของร้านพี่แยมว่า น้ำยาทำสไลม์ร้านพี่แยมดีมากเลยนะ อันนี้เป็นสูตรของร้านเจนนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนที่สนใจอยากเจนจะทิ้งไว้ข้างล่างนี้นะคะ ที่ติดต่อนะคะ ตอนนี้ร้านเจนมีทั้งหมดสามสูตรแล้วนะคะ สูตรที่หนึ่งก็คือเป็นสูตรกัมมี่นะคะ สูตรที่สองเป็นสูตรนมยาคูนะคะ สูตรที่สามเป็นสูตรกัมมี่คูณสองนะคะ เนื้อดีมากๆเลย เป่าได้เยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้เจนทำเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูก็เข้มอยู่นะ แต่ในกล้องคืออ่อนมากๆ สีสวยนะคะ ก็วันนี้เจนไปก่อนนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้ของเจนอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ข้างล่างนี้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย